ข้อที่ ยี่สิบแปด นะครับ ข้อที่ ยี่สิบแปด เขาบอกว่านกกระเรียนชนิด A มีจำนวนน้อยลงและเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นะครับ ศูนย์อนุรักษ์จึงให้แม่นกกระเรียนชนิด B มาเลี้ยงดูลูกชนิด A แทนนะครับ เมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์พบว่านกชนิด A เหล่านี้จะไม่สามารถผสมพันธุ์กับนกกระเรียนชนิดเดียวกันได้ แต่เลือกผสมพันธุ์กับนกกระเรียนชนิด B ที่เลี้ยงดูมันแทนทำให้นกกระเรียนชนิด A ไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ คือจริงๆอ่ะในการทดลองนี้คือเขาใช้นกกระเรียนที่เป็นนกกระเรียนชนิด A นะครับ แต่ว่าให้นกกระเรียนชนิด B มาเลี้ยง พอนกกระเรียนชนิด B มาเลี้ยงอ่ะเราพบว่านกกระเรียนชนิด A อ่ะอีลูกนกกระเรียนชนิด A อ่ะมันไม่ผสมพันธุ์กับนกกระเรียนสายพันธุ์ตัวเองเว้ย มันจะไปผสมพันธุ์กับนกกระเรียนชนิด B ที่เป็นแม่เลี้ยงมันแทนนะครับที่เป็นชนิดเดียวกันกับแม่เลี้ยงมันแทน อันนี้เขาบอกว่าศูนย์อนุรักษ์ก็เลยแก้ปัญหาโดยให้มนุษย์ใส่หุ่นมือนะครับ หุ่นมือก็คือตุ๊กตาที่ใส่มือออแอออแอเนาะที่เราเอามาเลี้ยงน้องเราอะเออ ให้มีลักษณะคล้ายนกกระเรียนชนิด A เลี้ยงดูนกที่เพิ่งฟักออกจากไข่และเปิดเสียงร้องของนกกระเรียนชนิดเดียวกันให้ฟังทำให้เมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์นกกระเรียนชนิด A ที่ถูกเลี้ยงด้วยวิธีดังกล่าว เลือกผสมพันธุ์กับนกกระเรียนชนิดเดียวกันตามปกติ จากข้อมูลนะครับ พฤติกรรมดังกล่าวของนก นกกระเรียนนะไม่ใช่นกกระเรียน นกกระเรียนชนิด A จะเป็นพฤติกรรมการเรียนรู้แบบใด อันนี้คำตอบคือ imprint ครับก็คือฝังใจ ฝังใจเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เราเรียกว่าระยะวิกฤตนะครับ ระยะวิคือการแสดงการกระตุ้นพฤติกรรมแบบฝังใจอ่ะมันจะมีคีย์ที่สำคัญคือการมีระยะวิกฤตของการกระตุ้นนะฮะเพื่อให้แสดงออกพฤติกรรมแบบนั้นๆนะครับถ้าสมมุติว่าเลยช่วงระยะวิกฤตหรือก่อนระยะวิกฤตที่จะกระตุ้นนะเขาจะไม่ตอบสนองหรือไม่แสดงออกพฤติกรรมนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นนกกระเรียนอันนี้อ่ะน้องเขาบอกว่านกกระเรียนเพิ่งฟักออกจากไข่ต้องกระตุ้นเลยนะครับคือให้นกกระเรียนที่เพิ่งฟักออกจากไข่เห็นหุ่นมือที่เป็นนกหมายถึงว่าเป็นแม่นกชนิดเดียวกันคือชนิด A คือเห็นปุ๊บตอนฟักออกจากไข่ทันทีนะแล้วก็ต้องได้ยินเสียงร้องของนกกระเรียนชนิดเดียวกันด้วยในขณะฟักออกจากไข่ อันนี้มันแสดงให้เห็นว่าข้อสอบต้องการชี้ให้เห็นว่านี่มันเป็นระยะวิกฤตเป็นคีย์ที่สำคัญของการกระตุ้นพฤติกรรมแบบ imprint นะครับคือออกจากไข่เห็นใครอันนั้นเป็นแม่แน่นอนอันนั้นคือ กระตุ้นให้แสดงพฤติกรรมแน่นอน ถ้าหลังจากนี้เขาจะไม่ตอบสนองนะครับ อันนี้พี่ขอเสริมตรงนี้นิดนึงนะครับ เรื่องพฤติกรรม พฤติกรรมเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ พฤติกรรมเนี่ยไม่มีอะไรเลย แล้วถามว่ามีพฤติกรรมแบบไหนบ้างจาก choice ที่น้องเห็นนะครับสำหรับพฤติกรรมเนี่ยเราก็จะแบ่งพฤติกรรมการเรียนรู้ที่มีมาแต่กำเนิดนะครับนะการเรียนรู้ที่มีมาแต่กำเนิด แล้วก็พฤติกรรมการเรียนรู้อ่าพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ พฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดเราจะแบ่งเป็น orientation กับ reflex นะครับ orientation คืออะไร orientation เราก็จะแบ่งเป็น สอง แบบนะฮะ orientation เราจะแบ่งเป็น kinesis กับ taxis ที่พี่บอก เป็นการตอบสนองนะครับ โดยเข้าหาหรือหนีสิ่งเร้า เป็นพฤติกรรมการตอบสนองเหมือนกันทั้งสปีชีส์เราเรียกพฤติกรรมแบบนี้ว่า fixed action patterns นะครับ หรือว่า เอฟ เอ พี นั่นเอง คือมีมาแต่กำเนิดสปีชีส์เดียวกันจะตอบสนองแบบนี้ เราจะแบ่งเป็น kinesis กับ taxis taxis พี่จะจำเป็นแท็กซี่ คือเวลาเราจะไปไหนโดยการขึ้นแท็กซี่เราจะมี direction แน่นอนว่าเราต้องการจะไปไหน เพราะฉะนั้นแบบ kinesis คือมันจะมีทิศทางแน่นอน เช่น การเข้าหาแสงของแมลงเม่า การเข้าหาแสงไฟสีม่วงของแมงดาทะเล หรือการเคลื่อนที่เข้าหาแสงของยูกลีนาจะเป็นพฤติกรรมแบบ taxis แล้วเป็นพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดนะครับเนาะคือไม่ว่า taxis กับ kinesis มันเป็น subset ของ orientation ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดโอเคไหมครับ ส่วน kinesis มันจะเป็นทิศทางไม่แน่นอน เช่น แมลงสาบแบบพอเราเปิดไฟปุ๊บแมลงสาบกระเจิงเลยไม่มีทิศทางนะครับถึงแม้จะมา landing ที่หัวเราก็ตาม หรือข้อสอบจะชอบออกตัวกะปิหรือว่า wood louse นะครับ มันจะอยู่ตามใต้กระถางต้นไม้ชื้นๆนะเนาะถ้าน้องยกกระถางขึ้นมันก็จะวิ่งพล่านเลย จนกว่าจะเจอที่ชื้นแล้วเขาก็จะหยุดอันนี้จะเป็นแบบ kinesis ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดแน่นอนนะครับจบไป ทีนี้อ่า reflex กับ chain of reflex คืออะไร reflex คือการตอบสนองที่มีมาแต่กำเนิด เช่น ฝุ่นเข้าตาแล้วเรากระพริบหรือการเคาะเข่าที่เราเรียกว่า knee jerk reflex หรือนึกถึงอาหารแล้วน้ำลายฉีดกระพุ้งแก้มเป็น reflex นะครับ ส่วน chain of reflex มันจะเป็น reflex แต่มันจะต่อเนื่องกว่ามีแบบแผนแน่นอน เช่นการเกี้ยวพาราสีของสัตว์ การดูดนมของทารกหรือการแบบ เขาเรียกว่าอะไร การสร้างรังของของสัตว์เนี่ยจะเป็นแบบ chain of reflex นะครับ คือเกิดมาเนี่ยไม่ต้องเรียนแต่สามารถสร้างรังได้ เริ่มต้นทำจนเสร็จลุล่วง มันจะกินระยะเวลาช่วงหนึ่งยาวนานกว่า reflex นะครับ อันนี้คือ chain of reflex ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดจบไป ส่วนพฤติกรรมการเรียนรู้อะนะครับ เราก็จะแบ่งเป็น imprint นะครับ habituation คือเคยชิน conditioning ก็คือ condition ก็คือแบบมีเงื่อนไข trial and error คือลองผิดลองถูก แล้วก็ reasoning คือใช้เหตุผลนะครับ imprint เนี่ยก็คืออย่างในข้อสอบที่น้องเห็นเลยว่ามันจะมี key ที่สำคัญก็คือมีช่วงวิกฤตในการเรียนรู้ คุณต้องกระตุ้นในช่วงนี้เท่านั้นเขาถึงจะตอบสนอง เช่น การทดลองของอ่าอ่าคอนราดโรเลนส์นะครับเนาะคอนราดโรเลนส์ experiment เนี่ยทดลองในลูกห่าน ปรากฏว่าห่านฟักออกมาเห็นคอนราดเป็นคนแรกก็คิดว่าคอนราดเป็นแม่อย่างนั้นเองนะครับเนาะแค่นั้นจบไปนะครับ อันต่อไปก็คือ conditioning ข้อสอบก็ชอบออกเหมือนกันนะครับ การทดลองของอีวานแพฟลอฟทดลองในสุนัขนะครับ เมื่อสุนัขเห็นอาหารน้ำลายไหล แต่สั่นกระดิ่งเฉยๆ สุนัขก็เฉยดิ สั่นกระดิ่งแล้วทำไมสุนัขต้องรู้สึกอะไร นึกออกไหมครับ เขาก็เลยผูกอ่าทีนี้อาหารเนี่ยเป็นสิ่งเร้าที่เราเรียกว่าสิ่งเร้าตามธรรมชาติถูกไหมคือหมายังไงมันก็กินอาหารอยู่แล้วหมายังไงก็กินเนื้ออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอ่ะแค่เห็นอาหารน้ำลายมันก็ไหลอยู่แล้ว เราจะเรียกอาหารว่าเป็นสิ่งเร้าตามธรรมชาติ แบบนี้เราเรียกว่าเป็น stimulus ที่ไม่ใช่เงื่อนไขหรือ unconditioned stimulus unconditioned stimuli นั่นเองคือสิ่งเร้าที่ไม่เป็นเงื่อนไข เพราะมันเป็นสิ่งเร้าตามธรรมชาติอาหารน่ะ ส่วนกระดิ่งอ่ะเป็นสิ่งเร้าที่มีเงื่อนไข ทีนี้อีวานแพฟลอปก็คือเขาทำด้วยการผูกสิ่งเร้าที่เป็นเงื่อนไขกับสิ่งเร้าที่ไม่เป็นเงื่อนไขเข้าด้วยกัน คือ อาหารเนี่ยเวลาให้อาหารทุกครั้งเขาจะสั่นกระดิ่งจ้า อาหารเป็นสิ่งเร้าที่ไม่ใช่เงื่อนไข ส่วนกระดิ่งเป็นสิ่งเร้าที่เป็นเงื่อนไขนะครับ พอหลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย แค่สั่นกระดิ่ง สุนัขก็น้ำลายไหลแล้ว อันนี้เราเรียกว่า condition คือหมามันรู้ว่าทุกครั้งที่สั่นกระดิ่งจะได้กินอาหารนะ เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นพอสั่นกระดิ่งน้ำลายมันก็เลยไหลนะครับ อันนี้คือเขาผูกสิ่งเร้าที่เป็นเงื่อนไขกับไม่ใช่เงื่อนไขเข้าด้วยกันนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเป็นพฤติกรรมการเรียนรู้แบบมีเงื่อนไขยกตัวอย่างเช่นน้องเห็นสีฟ้า รู้ว่าเป็นธนาคารกรุงไทย น้องเห็นสีชมพูรู้ว่าเป็นธนาคารออมสินนะฮะน้องขอไม่เอ่ยชื่อเนาะ เนาะเออประมาณนั้นนะครับเนาะอันต่อไปคือ habituation ก็คือสันดานคือความเคยชินน้อง สิ่งมีชีวิตมันไม่ได้รับประโยชน์หรือโทษจากสิ่งที่มากระตุ้น มันก็เลยลดการตอบสนอง เช่น เราไปสวนสัตว์ สัตว์มันอาจจะเห็นคนจนเบื่อแล้วนอนนิ่งเลย ไม่สนใจ เพราะว่ามันรู้ว่าคนไม่สามารถทำอะไรอันตรายหรือให้อาหารหรืออะไรมันได้น้อง มันก็นอนในตู้นิ่งๆ เพราะว่ามันไม่ตอบสนองดีกว่า เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ เราไปหามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือเคยชิน หรือหมาเห่ารถขยะแบบนี้นานๆไปมันไม่เห่าแล้วนะรถขยะที่มาเก็บตามหน้าหมู่บ้านเราอะเนาะเพราะว่ามันชิน เรามันรู้ว่าคนเก็บขยะไม่ได้ทำอันตรายอะไรกับมัน หรือไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับมันนะครับ อันนี้คือ habituation อันต่อไปคือ trial and error เราอาจจะได้ยินคำว่า operant conditioning ก็ได้คือการเรียนรู้แบบสุ่ม ลองผิดลองถูก จนเลือกได้แบบที่ดีที่สุดแล้วก็จะใช้วิธีนั้นตลอดนะครับเนาะการทดลองอ่าอันนี้น้องอ่าการทดลองอ่าเอาไส้เดือนมาอยู่ในกล่องรูปตัว ทีนะครับเนาะด้านหนึ่งมีกระแสไฟฟ้าอ่อนๆ ด้านหนึ่งเป็นความชื้นไส้ทดลองเป็นร้อยครั้งเลยนะน้องไส้เดือนมันจะเดินไปที่กระแสไฟฟ้าบ้าง ส่วนที่มืดชื้นบ้าง สลับไปเป็นร้อยๆหลายร้อยครั้ง จนในที่สุดมันจะไม่เดินไปทางที่มีกระแสไฟฟ้าอีกเลย อันนี้คือ trial and error นะครับเนาะกบไม่กินผึ้งนะครับ กบไม่กินผึ้งเพราะเคยกินแล้วมัน ต่อยโดนต่อยนะครับ อันนี้เป็นพฤติกรรมแบบ trial and error แต่กบจำได้ว่าสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายผึ้งหรือสัตว์ที่เป็นผึ้งเขาจะไม่กิน ถ้าคือจำได้หมายรู้ว่าลักษณะแบบนี้ไม่กิน อันนี้ไม่ใช่ trial and error นะครับ อันนี้เป็นจำได้หมายรู้ว่าอีนี่ผึ้งไม่กินนึกออกไหมฮะเนาะจะเป็นคนละอย่างกันต้องแยกดีๆนะครับ ต้องแยกดีๆนะฮะเนาะถ้าเป็น trial and error เนี่ยทำจนเลือกแบบที่ดีที่สุดแล้วเลิกทำแบบที่มันแย่ เหมือนกับอีกล่องรูปตัว T ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น conditioning คือจำได้หมายรู้ว่าแบบนี้ห้ามกิน อันนั้นคือแบบมีเงื่อนไขนะ คุณต้องแยกดีๆนะครับเนาะอันต่อไปคือ reasoning คือใช้เหตุผลแค่นั้นเองนะครับ เป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้า โดยไม่เคยเจอมาก่อนแต่สามารถแก้ปัญหาได้พบในสัตว์ชั้นสูง เช่นการทำโจทย์คณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะจบ จบนะครับ แค่นั้นเองนะครับเนาะเนาะอันนี้คือพี่ทวนให้นะครับ พฤติกรรมสัตว์มีแค่นี้แหละน้องเนาะเพราะว่าข้อนั้นมันไม่มีอะไรเลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ได้ประเด็นทุกประเด็นแล้วนะครับของข้อนี้นะครับของข้อนี้ไม่ว่าจะเป็นฝังใจนะครับ imprint นะครับอ่าแซลมอนนะครับไปไข่ในที่ที่มันฟักออกมาเสมอนะครับ habituation คืออะไร habituation ก็คือ Habit นะน้องก็คือสันดานนะน้อง อันนี้คืออ่าอันนี้คืออะไรนะ habituation คือ อีสัตว์ในสวนสัตว์นะน้อง เออ เนี่ย habituation คือแบบนี้แบบสันดานนะครับเนาะ อ่าเอ่ออันนี้จำได้ไหมรู้จำได้ไหมรู้นี่กบจำได้ไหมรู้นี่เป็นอ่า condition นะฮะ ไม่ใช่ habituation นะอืมแค่นั้นเองจบไปนะครับ การใช้เหตุผลก็ reasoning นะฮะ การเชื่อมโยงแบบการมีเงื่อนไขอันนี้ก็คือ conditioning นะครับเนาะ ลองผิดลองถูกก็คือ trial and error ข้อนี้ตอบข้อ หนึ่ง ครับ จบไปนะฮะเนาะ อีกหนึ่งข้อไม่ยากเลยนะครับ